เอาสวัสดีครับ ปู่เจนมาแล้ว
เห็นสตาร์ทไม่ติดไงก็เลยส่งเข้ามา
ใช่สตาร์ทไม่ติด
ไม่แบตมันหมดมันไม่ได้วิ่งเลยไง
เอาเหรอฮะ
เหนื่อยมากไรเดอร์บุ๋มไม่ไหวละ
เดี๋ยวนี้ยิงนะ
ไม่รับโทรศัพท์เหรอฮะ
ไม่รับโทรศัพท์ไม่ว่า
โทรศัพท์อยู่ในบ้านคุณเจน
ไม่ทักมาในไลน์ยัง
พี่พีขอ
ยังไม่อ่านเลย
เหรอพี่พีเอาเธอเอากระเป๋าให้ได้ไหม
ขนาดมีคนอื่นบอกปูเจนเข้ามาปูเจนเข้ามาตั้งห้า
ไม่เห็น
โอ้ยิง ยิง ยิงมาก
แอบดูไลฟ์เป็นไรอ่ะ
ยิงมาก เนี่ยเห็นไหมขนาดดูในไลฟ์ปุ๊บรีบส่งรถมาช่วยด่วนเลยเนี่ยกู้ภัย
มัวแต่รีวิวสกูตเตอร์ ฉันเหลือเชื่อมาก พีทมัวพีทมัวแต่รีวิวสกูตเตอร์
วิ่งไปไหนไหม
เดี๋ยวค่อยวิ่งตอนไปรับทีเดียว
พี่อุ่นมารับมาได้ไหมคะ
ฮะ
คุณจัดเก้าอี้ดี
เขาใส่ได้เหรอ หนูเองก็ได้อะทำไงอะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเองหนูเอง ปาน ปานคะ โอ้ย ปานเข้าไปลูก ไปเที่ยวไปเที่ยว โอ้ยใหญ่มาก อุ้ยลูก ดีดีเดี๋ยวไม่ถึงไม่ไหวเอาเข้าไป